สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กนะคะ วันนี้จะทำเมนูผัดคะน้าหมูยอค่ะ เป็นเมนูดัดแปลงนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมหั่นผักคะน้ากันก่อนเลยนะคะ อันนี้ปลอกเปลือกแล้วก็เลือกใบที่มันไม่สวยออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นพอดีพอดีอย่างนี้นะคะ ค่ะ เตรียมผักคะน้าก่อนเลยนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมหมูยอนะคะ เราได้หมูยออุบลมาเป็นหั่นเป็น อ่า เป็นชิ้นกลมๆแบบนี้นะคะ เราก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะ ต่อมาเราก็มาเตรียมหั่นพริกแดงจินดานะคะ แต่งสีให้สวยงามเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่ให้เผ็ดนะคะ วันนี้เราผัดแบบจืดค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็เตรียมไว้ ต่อไปมาทุบกระเทียม สับกระเทียมกันเลยนะคะ ใช้ใช้กระเทียมไทยนะคะ ประมาณ สิบ สิบถึงสิบห้า กลีบนะคะ แล้วก็สับๆๆๆให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มทอดหมูยอก่อนนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้เป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ เราก็ทอดในน้ำมันร้อนๆหน่อยนะคะ ไฟกลางๆค่ะ เพื่อให้เขาเหลืองแล้วก็กรอบนะคะ มันก็จะหอมแล้วก็อร่อยเมื่อเวลาเราเอาไปผัดนะคะ อันนี้เราก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียม ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ ขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เหลืองหอมกรอบเลยค่ะ ถ้าเราเอาไปผัดใส่มันจะอร่อยนะคะ เราก็ตั้งพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ต่อไปขั้นตอนเราก็มาเจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ เราใช้น้ำมันเดิมนะคะ ตักออกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเพราะว่าในหมูยอก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ นี่เราเจียวกระเทียมจนเหลืองจนหอมแล้ว ต่อไปเราใส่ผักคะน้าลงไปผัดเลยค่ะ เพราะว่าหมูยอเราสุกอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดคะน้าให้สุกนะคะ ให้ทั่วถึงกัน ตอนนี้เราอาจจะใส่น้ำเปล่าไปสักนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วถึงกันละอุแล้วก็กรอบนะคะ แล้วก็ยังมีความเขียวอยู่นะคะ ต่อไปเราปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบคะน้าเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็กรอบพอประมาณแล้ว ต่อไปเราใส่หมูยอที่เราทอดเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดานะคะ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้วนะคะ ผักก็สุกแล้ว หมูยอก็สุกแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดคะน้าหมูยอทอดสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมาก อันนี้ ใครจะลองไปทำตามก็ได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ หมูยอหอมๆ เหลืองๆ กรอบๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คอยติดตามดูว่าช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กจะมี เมนูอะไรมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ